นึกว่าโหมดไมค์คือเปิดไมค์แล้วไล่ skill ใส่กัน เออ เมื่อก่อนเพชรนึกว่าโหมดไมค์เป็นอย่างนั้นแบบต้องเปิดไมค์เปิดไมค์ด่ากันอะไรอย่างเงี้ย
กันอยู่สามตัว
แต่ไม่ใช่ มันคือเก็บไมค์เก็บไมค์แล้ววิ่งหนีนะ มันจะแค่นั้นหรือเปล่า ยังไง เดี๋ยวก่อนนะ mega kill เอาละเอาละ
ว่าแต่กบนี้
พาเขากลับบ่อภายในสิบวิทุกคน สิบเก้าแปดเจ็ดโหมดไมค์ลุยเฮเล่นตัวอีอย่างดีนะ โหมดไมค์ตัวอะไรเก่งอ่ะทุกคน เกี่ยวได้ปะ ลิเลียไหม จะได้หนีได้พอเก็บไมค์เสร็จแล้วก็วิ่งหนีอย่างเดียว เนี่ย พอได้พอได้พอได้ไมค์แล้วก็วิ่งหนีอย่างเดียว นึกว่าโหมดไมค์คือเปิดไมค์แล้วไล่ skill ใส่กัน เออ เมื่อก่อนเพชรนึกว่าโหมดไมค์เป็นอย่างนั้นแบบต้องเปิดไมค์เปิดไมค์ด่ากันอะไรอย่างเงี้ย
กันอยู่สามตัว
แต่ไม่ใช่ มันคือเก็บไมค์เก็บไมค์แล้ววิ่งหนีนะ อ่านว่าอะไรอ่ะ มาเร็วทุกคน go go อ่านว่าอะไรอ่ะ พี เอส เอส ไมค์มาแล้ว ไมค์มา ไมค์มา ไมค์มาแล้วครับ ลูกบอลไปแล้ว แล้วเราจะตุย แต่เราไม่มีไมค์นี่ เราตุยได้นี่ ไม่เห็นเป็นไรเลย เราไม่เสียหายอะไรนี่ใช่ปะ ถ้าเราจะตุยเพราะเราไม่มีไมค์ เราต้องไปเก็บไมค์ก่อน เก็บไมค์แล้วหนี ห้ามตุยแค่นั้นเอง
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ ให้เงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พี ยู บี จี Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
มันจะแค่นั้นหรือเปล่า ยังไง mega kill เลยเหรอเพื่อน เดี๋ยวก่อนนะ mega kill หมอหมดนี่มันต้องแบบถึกถึกแทงถึกถึกแทงแทงอ่ะ มาอยู่ที่ใคร มาอยู่ที่ฝั่งเขาหมดเลยทุกคน เอาละ เอาละ ล่าทำไม ซิลิก้าโหดแท้ แป๊บนึงนะอุ้ย เฮ้ย น่ากลัว เพชรยังไม่ได้ไมค์เฮ้ย เฮ้ย ฝั่งเราได้ไมค์สี่ ฝั่งเขาไมค์สิบหก สิบเจ็ดแล้ว สิบเก้า เฮ้ย ถ้าเขาเขาได้ไมค์ยี่สิบ ครบยี่สิบอ่ะ แล้วครบยี่สิบวิอ่ะ นี่นี่นี่ เราต้องฆ่าเขา เราต้อง เราต้องพาเขากลับบ่อภายในสิบวิทุกคน สิบเก้า แปด เจ็ด ตุเย่ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง บายบาย เข้าใจแล้ว เก็บไม้ได้ครบ ยี่สิบ ไม้เมื่อไหร่ก็จะเริ่มนับถอยหลัง ยี่สิบ วิแล้วเขาก็จะชนะเลย เอ้ย ไม่อยากอวดเพื่อนเลยแล้วเราได้ตั้ง สองจุดสองคะแนน
เติมสามก๊ก Origin คุ้มกว่า ไวกว่า พร้อมรับไอเทมสุดพิเศษ สะดวกสุดที่ Richman Shop
เราต้องเอาตัวถึกๆดีใช่ปะ ตัวถึกๆทนๆแบบเขาปะ